ความสามัคคีร่วมมือร่วมใจกัน เป็นพลังอันกล้าแข็งที่จะทำให้การปฏิบัติงานทุกอย่าง แม้ที่ลำบากยากยิ่ง บรรลุผลสำเร็จได้ พระบรมราโชวาทพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากสถาบันราชภัฏเมื่อวันที่ 10 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2541 สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง รายการสยามานุสติวันนี้ ตรงกับวันอังคารที่ 20 เมษายน พุทธศักราช 2564 ตรงกับวันขึ้น 9 ข้ามเดือน 6 ปีฉลู ผลิตรายการโดยส่วนสารนิเทศ สำนักกิจการมวลชนและสารนิเทศ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร อาคารที่ตั้งณสวนรื่นฤดีกรุงเทพมหานคร และดิฉัน อิสราวรรณหาวารี ทำหน้าที่ดำเนินรายการค่ะ สำหรับวันนี้นำเสนอเรื่อง มะนังยงโมเดล คืนคนดีสู่สังคมค่ะ ท่านผู้ฟังคะ บทเรียนของชีวิต บางครั้งก็ได้มาจากข้อผิดพลาด อยู่ที่ว่าใครจะนำมาแก้ไขปรับปรุง และพัฒนาให้ดีขึ้น และโอกาสถือเป็นพลังที่สำคัญที่จะสามารถแปรเปลี่ยนความผิดพลาดเหล่านั้น ให้กลายเป็นแรงผลักดันขึ้นมาได้ เช่นเดียวกับกลุ่มผู้ต้องขังที่มีความผิดในคดียาเสพติด แม้บางคนจะพลาดไปแค่ครั้งเดียว แต่สังคมก็ตีตราไปแล้วว่าเป็นคนไม่ดี เมื่อสำนึกและชดใช้ความผิดในทัณฑสถานเสร็จ แต่เมื่อก้าวออกมาสู่สังคมก็ไม่มีใครยอมรับ ทำให้แนวโน้มที่จะกลับไปทำความผิด และหวนคืนสู่วงจรของยาเสพติดอีก เป็นไปได้ง่ายยิ่งขึ้นณศูนย์ฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติดจังหวัดปัตตานี บ้านทุ่งนเรน ตำบลบ่อทอง อำเภอหนองจิก จังหวัดปัตตานี หน่วยเฉพาะกิจปัตตานี ได้จัดตั้งค่ายพักพิงเพื่อการบำบัด หรือแคมป์ 35 โดยนำผู้ป่วยยาเสพติดระดับผู้ติด เข้ารับการอบรม ฟื้นฟูสมรรถภาพ ตามหลักสูตรทางการแพทย์ในระยะ 35 วันซึ่งหลักสูตรของแคมป์ 35 เป็นหลักสูตรที่เข้มงวด ทำให้ทุกคนที่เข้ารับการบำบัด ได้ฝึกความมีระเบียบวินัย ได้รู้จักเพื่อนใหม่ และที่สำคัญคือ ได้ปฏิบัติศาสนกิจครบถ้วน สามารถละหมาดได้ครบทุกเวลา นอกจากการตั้งแคมป์ 35 แล้ว หน่วยเฉพาะกิจปัตตานี ยังได้ลงพื้นที่ชุมชนอำเภอยะหริ่ง เพื่อขับเคลื่อนกระบวนการชุมชนบำบัดยาเสพติด หรือหมู่บ้าน CBTX Community Based Treatment ที่เรียกว่าครอบครัวสภาสันติสุข ตำบลมะนังยง ในการคืนคนดีสู่สังคม โดยมีแนวคิดขยายผล มะนังยงโมเดล ไปยังตำบลอื่นๆ ในการเข้ามามีบทบาทของชุมชน ร่วมกับเจ้าหน้าที่รัฐ ในการแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยให้ชุมชนเป็นศูนย์กลาง มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ถึงแนวทางการบำบัดรักษา และแก้ไขปัญหายาเสพติด รวมถึงประสานการทำงานร่วมกันของหน่วยงานด้านสุขภาพและสังคม เพื่อร่วมกันแก้ไขปัญหายาเสพติด บำบัดฟื้นฟู และพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้เข้ารับการบำบัด ได้กลับเป็นคนดีคืนสู่สังคมโดยเร็ว ซึ่งหน่วยเฉพาะกิจปัตตานีจะขยายผลมะนังยงโมเดลไปยังตำบลอื่นๆ ที่มีความพร้อมในการดำเนินการต่อไป ที่ผ่านมาหน่วยเฉพาะกิจปัตตานีได้จัดกิจกรรมการฝึกอบรม กลุ่มอาชีพ ช่างซ่อมจักรยานยนต์ ให้กับผู้ผ่านการบำบัดยาเสพติด จากศูนย์บำบัดบ้านอุ่นไอรัก เป็นการส่งเสริมอาชีพ สร้างความภาคภูมิใจ และให้สังคมยอมรับ รวมถึงการป้องกันไม่ให้กลับไปสู่สังคมเดิม และวงจรยาเสพติดอีก เพื่อให้พวกเขาได้ตั้งใจหาเลี้ยงชีพด้วยอาชีพที่สุจริต ร่วมกันนำพาสันติสุขกลับเข้ามาสู่ชุมชน สำหรับการดำเนินการขับเคลื่อนตามโครงการครอบครัวสภาสันติสุข ตำบลมะนังยง อำเภอยะหริ่ง จังหวัดปัตตานี ได้มีการกำหนดให้เป็นหมู่บ้าน CBTX ผ่านสภาสันติสุขตำบล เป็นการบำบัดฟื้นฟูผู้ใช้ยาเสพติด โดยใช้ชุมชนเป็นศูนย์กลาง และการดำเนินงาน เพื่อลดผลกระทบของผู้ป่วยยาเสพติดที่มีอาการทางจิต และผู้ติดยาเสพติดทั่วไป ผ่านกระบวนการ 5 ขั้นตอน คือการค้นหาผู้เสพยาเสพติดและผู้ติดยาเสพติด การคัดแยกระหว่างผู้เสพและผู้ติดยาเสพติด การส่งเข้าบำบัดอาการ การติดตามเยาวชนที่ผ่านการบำบัด และกระบวนการคัดกรองของโครงการ สุดท้ายคือการสร้างอาชีพพัฒนาคุณภาพชีวิตต่อไป สำหรับบทบาทหน้าที่ในการทำงานของคณะทำงาน โครงการในหมู่บ้าน คือมีหน้าที่สอดส่องดูแลพฤติกรรมของผู้ที่ผ่านการบำบัดจากแคมป์ 35 จากผู้ที่ผ่านการคัดกรอง จากครอบครัวสภาสันติสุขตำบล และผู้ที่ผ่านการบำบัดจากบ้านอุ่นไอรักกลับเข้ามาอยู่ร่วมกับสังคมในหมู่บ้านในครัวเรือนและหากพบว่ามีพฤติกรรมที่สุ่มเสี่ยงกลับไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอีกทางคณะกรรมการของแต่ละหมู่บ้านก็จะแจ้งกับผู้ใหญ่บ้านทราบโดยการปฏิบัติของผู้ใหญ่บ้าน จะนำพฤติกรรมของเยาวชนที่ติดตามอยู่ในหมู่บ้านมาชี้แจงในการประชุมประจำเดือนของสภาสันติสุขตำบลเพื่อดำเนินกิจกรรมในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไป มุ่งหวังว่าเมื่อจบการอบรมฟื้นฟูสมรรถภาพแล้วผู้บำบัดก็จะสามารถกลับไปใช้ชีวิตมีอาชีพและมีความสุขซึ่งจะเป็นสิ่งที่มีคุณค่าแก่สังคมต่อไป ท่านผู้ฟังคะโอกาสในการได้เปลี่ยนแปลงตัวเอง และเริ่มต้นสร้างชีวิตใหม่ เป็นเรื่องสำคัญยิ่งสำหรับผู้ผ่านการบำบัดยาเสพติดทุกคนหากสังคมเปลี่ยนมุมมองเปิดใจและให้โอกาสในการเริ่มต้นชีวิตใหม่แก่พวกเขา โอกาสนี้ไม่เพียงแต่จะเพิ่มคนดีให้มีมากขึ้นในสังคมแต่ยังเป็นการเติมกำลังใจกับคนที่หมดหวังในชีวิตอีกด้วยค่ะ ท่านผู้ฟังสามารถแนะนำหรือติชมรายการและติดตามฟังรายการย้อนหลังได้ที่ www.isoc.go.th เลือกเมนูสำนักกิจการมวลชนและสารนิเทศ ทิ้งท้ายรายการวันนี้ด้วยสารคดีพิเศษวันนี้ที่จดจำ วันนี้ที่จดจำ วันที่ 20 เมษายนเป็นวันที่ 110 ของปีหรือวันที่ 111 ในปีอธิกสุรทินตามปฏิทินสุริยคติแบบเกรกอเรียนเมื่อถึงวันนี้จะยังเหลือวันอีก 255 วันในปีนั้น วันที่ 20 เมษายน พุทธศักราช 2405 หลุยส์ ปาสเตอร์ นักวิทยาศาสตร์ชาวฝรั่งเศสและคลอด เบนา นักสรีรศาสตร์ชาวฝรั่งเศสได้ทดสอบการฆ่าเชื้อด้วยวิธีการพาสเจอไรเซชันเป็นครั้งแรก วันที่ 20 เมษายน พุทธศักราช 2445 ปีแอร์กูรี นักฟิสิกส์ชาวฝรั่งเศสและมาริกูรีนักเคมีได้สกัดเรเดียมคลอไรด์ซึ่งสามารถยับยั้งการขยายตัวของมะเร็งได้ผลงานของมาริกูรีนั้นทำให้มารีได้รับรางวัลโนเบลถึง2ครั้ง พบกับรายการสยามานุสติได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ
หากสยามยังอยู่ ยังยืนยง เราก็เหมือนอยู่คง ชีพด้วย หากสยามพินาศลง ไทยอยู่ ได้หรือ เราก็เหมือน มอดมวยหมด สิ้นสกุลไทย ใครร้านใครรุก ดาวแดนไทย ไทยรบจนสุดใจ ขาด ดิน เสียเนื้อเลือดหลั่งไหล ยอมสลัก สิ้น เสียชีพไทย